Hey hi hello what's up กลายยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My First and Dino คุงอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ นี่เป็น part ที่1นะครับสำหรับ0.16 บิว4นะครับ 0.16.0 บิว4นะครับ โอเคครับ ก็เราจะมาเอาตัวรอดกัน พอดีลืมปรับนะครับ โอเคครับ สิ่งที่ผมโกงก็คือ ไปเอาไอ้เจ้าเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยให้เป็นแสงนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ไม่ได้โกงแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำ part หนึ่งมาแล้วนั่นเอง ซึ่ง part นี้นะครับจะมีความมันหรือไม่อย่างไงก็ต้องคอยติดตามไม่ดีนะครับ โอเคครับก็ยังไงก็ 0.16.0 นะครับ มาแน่นอนครับผมจะเล่นแน่นอนครับ 0.6.0 นะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมจะใช้นะครับ คือผมได้เตรียมแร่ไว้แล้วล่ะนะครับ เยอะเลย ผมแร่ไว้เมื่อตอนนั้นแหละครับ คือมันไม่ยอมหายไงก็เลยต้องไปเอาอีกรอบหนึ่งอะ โอเคครับ ขึ้นก่อนครับ โอเคแหลกแหลกแหลกนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ก็เฟิร์สคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีใครนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับไม่มีใครอยู่กับผมเลยนะครับ นี่มันวันหยุดไงวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เลย cast เกมเล่นละกันนะครับ ก็เป็นการเอาชีวิตรอดของผมเวลายามว่างนะครับ ขณะนี้ก็เวลาบ่าย 1:59 นาทีนะครับ 13:59 นาทีนะครับ 13 นาฬิกาจะบ่าย 2แล้วครับที่ผมมา cast นี่นะครับ cast เกมเมอร์โอเคครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราเลือกเลยนะ เราจะเอาไหนนะ ผมเลือกเป็น pickaxe นะครับ แล้วก็ใส่เพชรอีกอันหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็นนี่เจ้าดาบแรงนี่นะฮะนี่ ดาบแรงเอาไว้ฟันพวกสไปเดอร์แมนนี่ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกอย่างนี้นะ ส่วน pickaxe นั้นก็จะขุดได้ดีนะ โอเค เราก็ได้พลังด้วยการแลกเพชรมา มันบอก มันก็บอก เฮ้ย โอ้โห พี่ ไม่เสียดายไง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว redstone เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยสังเกต โอเคฮะ ก็เราสามารถเอาบล็อกเพชรมาทำได้ เดี๋ยว เอาบล็อกเพชรมาทำแล้วมันจะเพิ่มให้เราใช่ไหม หรือว่าเท่าเดิมวะ เดี๋ยว เฮ้ย จ๋อม เหมือนผมมีบล็อกเพชรอยู่นะครับ ถ้ามีบล็อกเพชรนี่แจ่มเลย เอาไปทำเป็นเบสเลย มันเคย craft ไว้อยู่ สงสัยจะไม่ได้ craft ไว้นะครับ ไม่ได้ craft ไว้จริงๆด้วย น่าเสียดาย โอเคนะ อ๋อ มันอยู่นู่นแน่ ไอ้ที่ผมสู้กับ Wither อยู่นะ ก็คือไกลนิดหนึ่งนะ คือผมต้องไปเอามันอยู่ในกล่องนะครับ มี 64 อยู่ เป็น 64 ชุด เอ้ย 64 ชุด 1 ชุดครับ มี 64 บล็อกนะครับ ผมขออนุญาตไปเอาก่อนละกัน ช่วงนี้ก็ขอตัดคลิปก่อน เพราะว่าอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัย โอเคครับ ผมก็ได้ไปเอามาแล้วนั่นเอง นี่ 64 นะครับ คือตอนนั้นผมโกงเพชรเล่นแล้วก็ไม่รู้จะทำไงไง ก็เลยลองทำงี้ โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะมาค้าเป็นเพชรเลยละกันนะครับ โอเค มันจะได้เพชรเกินคาดนะครับ นี่ครับ เราได้เพชรทั้งหมดกี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดนะครับ โอ้โหครับ ผลตอบแทนคือได้เยอะมากเลยนะครับ เจ็ดชุดเลยครับ แหลกถึงกับแหลก เหมือนเราล่อ Herobrine มาเอาเพชรทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่า Herobrine มันชอบเพชรใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องทำทางเดินตรงนี้ซะละ ยามว่างตอนนี้นะครับ เจ็ดชุด โอ้โห พอจมเลย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชุดครับ เฮ้ย เก็บเพชร เก็บไป ไดมอนด์อันที่รักของเรานะครับ อยากได้ไดมอนด์มากนะ ซึ่งถ้าอยากขุดลงไปนี่แบบอยากเจอมากนะ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆ bedrock นั้นเลย ไดมอนด์นะฮะ หายากนิดนึงนะ โทรศัพท์ผมรุ่นนั้นก็ดีฮะ True Move H นะครับ True Move H นั่นเอง Smart Max 4.0 นะฮะ โอเค ก็เลยแหลกบ่อย ไม่รู้เกี่ยวกับที่โทรศัพท์หรือว่าอยู่ที่เกม นะครับ บางที่ก็แหลก บางที่ก็ไม่แหลก นะครับ โอเคครับ ก็เช็ดแมว เข้าบ้านก่อนนะครับ มืดแล้วครับ เด็กดีต้องเข้านอน โอเคครับ นอน โอ้ย เช้าแล้ว เย่ เดี๋ยวซอมบี้ก็ตายกันเองอะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกตอนเช้า กันไว้ก่อน <coughs> โอเค อ๋อ เราจะทำอะไร เราลืมไป เราจะทำทางนะครับ ทางเราเป็นทางเดี่ยวดีไหม เอาบล็อกทรายเนี่ยจะทำครับ โอเคฮะ รวมบล็อกทั้งหมดแล้วนะฮะ ได้หลายบล็อก <laughs> ได้หลายบล็อกอะ รวมทั้งหมดแล้วได้หลายบล็อกอะ โอเค เอาทรายมาทำเป็นสะพาน คิดได้ไงเนี่ย แต่ก็ได้เหมือนกันแหละนะครับ เพราะว่า ยังไงอะ ไม่พอเว้ย โอ้ แหลก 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 อือหือ งั้นขอนี่ไปแล้วกัน แค่นี้ก็คงจะพอ Efficiency โอเค เฮ้ย อยู่ดีๆมันก็แหลก บางทีก็ไม่แหลกนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นจั่งใสนะฮะ ขาดอีก 2 บล็อกจบ งั้นก็ถึงกันนี่หว่า ไม่ต้องหรอก โอเค นะฮะ เราทำเป็นทางเรียบร้อยนะ ได้ไม่ต้องเดินลุยน้ำ <coughs> โอเคนะฮะ เอาม้าออกผจญภัยหน่อยแล้วกัน ชุดเกราะเริ่มจะพังหมดแล้ว อ้าว ซอมบี้ฮอตกูหายไปไหนอะ เฮ้ย ผมเลี้ยงซอมบี้ฮอตไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หาย ทำไมมันแหลกจังวะ ถ้าแหลกงี้นะครับ วันนี้คงไม่มีอะไรมากหรอกครับ เพราะว่าวิดีโอมันก็แหลกด้วยอะไรก็แหลก โอเคนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ หรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย พาร์ทแรกจบ พาร์ท 2 ต่อครับ